ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับ โมเดลตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับ แปลงตรงนี้นะครับ เจ้าของที่เนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้ติดต่อทางเราเนี่ยได้มาสำรวจออกแบบพื้นที่นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูพื้นที่นะครับ ก็คือสังเกตพื้นที่นะครับ ว่าพื้นที่ชั้นดินตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นชั้นดินเหนียวลูกรังนะครับ ขุดไปประมาณสักห้าเมตรเนี่ยก็จะเจอเป็นชั้นหินดินดานนะครับ ตัวนี้จะขุดต่อไม่ได้ แต่ข้อดีก็คืออย่างน้อยเราขุดได้สี่เมตรกว่านะ ก็ถือว่าได้ลึกพอสมควรนะครับ ขุดตรงนี้นะครับเราจะไม่เจอตาน้ำนะครับ เพราะว่าโซนนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือโซนนี้จะเป็นชั้นดินเหนียว แต่ชั้นล่างจะเป็นหินนะครับ ก็คือจะขุดได้ไม่ลึกมากนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ โซนนี้จะเป็นพื้นที่ที่น้ำดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของที่เนี่ยก็จะทำการเจาะบาดาลนะครับ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นระบบ submerse ในการดูดน้ำจากใต้ดินนะครับ ขึ้นมาทำเกษตรในส่วนของพื้นที่ข้างบนนะครับ แปลงตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านสวนนะครับ จะไม่ใช่โคกหนองนานะครับ จะไม่มีพื้นที่นาข้าวนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่โคก แล้วก็เป็นพื้นที่หนองน้ำคลองไส้ไก่หลุงพนมครกนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ รอบๆพื้นที่แล้วกันนะครับ ในส่วนของแปลงตรงนี้นะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าของแปลงนะครับ เข้ามาด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ขนาดมีความกว้างนะครับ อยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางรถสัญจรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะสัญจรรอบพื้นที่ได้นะครับ เข้ามานะครับก็จะเห็นในส่วนของบ่อน้ำรูปทรงโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องขุดบ่อตรงนี้เพื่อจะนำดินนะครับ ที่ขุดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเสริมทำถนน นะครับทำคันล้อมนะครับ แล้วก็ทำทางเข้าด้านหน้านะครับ ในส่วนของ พื้นที่โซนนี้นะครับ แล้วก็ได้ดินส่วนหนึ่งไปทำโคกที่ ห่มฟางอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยกระดับพื้นที่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ เราขุดกันอยู่ที่ สาม ชั้นนะนะครับสามชั้นความลึกก็อยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรนะครับสี่ เมตร นะครับ น้ำที่เห็นตอนนี้จะเป็นน้ำฝนนะ เพราะว่าช่วงนี้เราขุดอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับ อาจจะมีฝนตกมาบ้างนะครับ ก็จะมีรอย เซาะเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องปกติของดินนะแบบนี้นะครับ แต่จะ ไม่มีการหักพังแน่นอนนะครับ เพราะว่าชั้นดินตรงนี้นะครับจะเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ ดินจะออกสีแดงๆนะครับ ดินตัวนี้นะครับข้อดีก็คือมันจะไม่พังหรือจะไม่หักพังนะครับ เป็นดินลูกรังนะครับ ข้างล่างเป็นดินดานดินเหนียวเลยนะครับ หน้าดินตรงนี้นะครับจะบางมากเลยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ เซนนะครับ หน้าดินจริงๆนะนะครับ นี่นะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราได้ทำการห่มฟางนะครับ ตัวนี้เพื่อจะรักษาความชื้นในดินนะครับ ลดการพังทลายนะครับ การบำรุงดินไปในตัวนะครับ ก็คือการ ห่มฟางนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ มากมายนะ ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็คือการห่มฟางเพื่อจะ ช่วยบำบัดดินบำรุงดินไปในตัวนะครับ รักษาความชื้นนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของมุมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมฝั่งซ้ายของพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ก่อนที่จะเข้าหาตัวบ่อใหญ่นะครับ เราได้ออกแบบโมเดลเนี่ยนะครับคดเคี้ยวนะครับ เว้นในส่วนของต้นประดู่ไว้นะ นะครับ อันนี้ก็คือเราออกแบบประยุกต์ตามพื้นที่ก็คือ เว้นต้นไม้ป่าเก็บไว้นะครับ เพื่อจะเป็นร่มเงานะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ แล้วก็ขุดคดเคี้ยวอ้อมนะครับ เข้าไปหาในส่วนของ พื้นที่บ่อน้ำนะครับ การที่เราขุดหลุมแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถนำดินขึ้นมาเสริมระดับรอบพื้นที่ในส่วนของการขุดได้นะครับ ก็คือจะไม่ต้องไปถอยดินจากบ่อใหญ่ที่เดียวเพื่อจะมาถมที่ ทำคันล้อมแบบนี้นะครับ ดินแต่ละจุดแต่ละที่ก็จะมีหน้าหน้าที่ก็คือถมรอบพื้นที่ของตัวมันเองนะครับ นี่นะครับ คันล้อมก็มีความกว้างตั้งแต่ สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะขับรถรอบพื้นที่ได้เลยนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ตรงกลางของพื้นที่นะครับ ตรงกลางพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราได้ออกแบบพื้นที่เพื่อจะทำเป็นพื้นที่พักอาศัยหรือว่าศาลาพักผ่อนกลางน้ำนะครับ ก็จะมี บ่อน้ำโมเดลขนาดใหญ่เลยนะ ในส่วนของ บ่อตรงนี้พื้นที่หนึ่งไร่เลยนะครับ ขุดบนดินทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาเสริมระดับรอบพื้นที่นะครับ เสริมรอบพื้นที่เลย นะครับ แล้วก็ถมในส่วนของบ่อน้ำเก่านะครับ แล้วก็ดินส่วนหนึ่งก็ขึ้นมาทำโคกตรงกลางพื้นที่ด้วยนะครับ ขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักลงไปนะครับ ดินตรงนี้นะครับจะขุดได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ บางที่ก็ สี่ เมตร เป็นจุดแคบนะครับ จุดใหญ่ๆนะครับ กว้างๆเราจะขุดได้ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ดินชั้นล่างเนี่ยจะเป็นชั้นหินดินดานนะครับ ชั้นหินดินดานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้มาชมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นหินดินดานนะครับ จะเป็นชั้นหินที่แข็งนะครับ เป็นดินที่แข็ง รถขุดไม่สามารถที่จะขุดลงไปได้นะครับอีก หรือว่าถ้าจะขุดจริงๆ ก็ต้องใช้วิธีการเย็กเท่านั้นนะครับ หรือใช้หัวเจาะเย็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะไม่นิยมทำนะครับในการเย็กนะครับ นี่นะครับ ก็จะคดเคี้ยวอ้อมเกาะเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นจุดที่อ้วนที่สุดนะครับของบ่อน้ำนะครับ เพื่อจะนำมวลดินขึ้นไปกลบในส่วนของ พื้นที่บ่อน้ำเก่านะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เราได้ออกแบบเพื่อจะนำดินขึ้นมากลบในส่วนของบ่อน้ำเก่านะครับ พื้นที่บ่อเก่าตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ ขุดนานแล้วนะครับ ขุดติดกับแดนนะครับ เราเลยออกแบบพื้นที่คือ ขุดตรงนี้ให้ใหญ่นะครับ นำมวลดินขึ้นมาถมตรงนี้ให้เต็มนะครับ เพื่อจะกลบไปเลยนะครับ เป็นพื้นที่โคกไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มีพื้นที่โคกมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้างโรงเรือนที่พักอาศัยได้เลยนะครับ ก็คือแปลงตรงนี้จะไม่มีพื้นที่นาข้าวเลยนะครับ จะเป็น โคกนะครับ เป็นสวนไปเลยนะครับ กับหนองน้ำ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ได้นะครับสำหรับแปลงตรงนี้ นะครับ พื้นที่ ห้า ไร่นะครับ เป็นบ้านสวนโคกกับหนองน้ำนะครับ จะไม่มีพื้นที่นาข้าวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด หรือว่าเป็นพื้นที่ขุดบ่อที่ใหญ่ที่สุดนะ ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ขุดใหญ่มากนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ดูชั้นดินนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ สภาพพื้นที่ตรงนี้นะครับ ชั้นดินจะ เป็นดินเหนียว เป็นดินดานลูกรังนะครับนะครับ ดินจะออกสีแดงๆนะครับ จะจะต่างจากดินทั่วไปนะครับ ดินแบบนี้นะครับ จะเก็บน้ำได้ดีเมื่อฝนตกลงมาหรือว่าเติมน้ำนะครับ ก็คือน้ำ จะไม่ระเหยไปไหนหรือจะไม่ซึมไปไหนนะครับ เราเติมน้ำแค่ไหนก็จะอยู่แค่นั้นเลย อันนี้ก็คือเป็น ข้อดีของดินแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับแปลงที่อำเภอนาเยียนะครับ ที่ผมได้ ขุดสภาพพื้นที่โซนนี้จะคล้ายกันมากเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้นดินหรือว่าสภาพพื้นที่นะครับ ก็จะคล้ายกันแบบนี้เลยนะครับ บางที่นะครับนะครับขุดได้สวยนะครับ ดินสวยอะไรสวย แต่ดินพังหรือว่าเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ อาจจะขุดไปแล้ว ดินอาจจะมีรอยแตกระแหงนะครับ แต่เวลาเติมน้ำมานะครับ หรือเพาะปลูกอะไรเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สังเกตเลยว่า พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับ ป่าไม้ยืนต้นเนี่ยจะโตได้ดีสำหรับพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ เหมาะกับการทำบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ ขอแค่ เจาะบาดาลนะครับ เติมน้ำเรื่อยๆ หรือว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเราเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้บริหารจัดการในพื้นที่ได้ทั้งปีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแปลงตรงนี้พื้นที่ ห้า ไร่อยู่ที่ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจเข้ามาชมแปลงก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาชมแปลงได้นะครับ หรือว่าสนใจที่จะติดต่อสอบถามงานขุดนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรมาปรึกษาสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกน้องนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกน้องนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกน้องนาโคกน้องนา จะนำพ สู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล มีผลผลิตให้กินใช้ทุกคืนวันมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนา